ค่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวดีๆนะคะ พลังงานของไพ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของไพ่ชุดนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีพิมพ์ว่ารับไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ พี่หมอจะเปิดให้ทั้งหมด 5 ใบนะคะ ใบแรกพลังงานของไพ่บอกว่าวันนี้คุณจะได้เงินนะคะ มีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะคะ ใบแรกนะคะ 9 เหรียญนะคะ รอคอยเงินอยู่สำเร็จเรื่องดีๆของคุณคือเรื่องการเงินค่ะ มาดูใบที่ 2 ค่ะ การเงินของคุณหรือใครต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ไพ่2เหรียญนะคะ การเงินของคุณจะผ่านไปได้จะมีเรื่องดีๆเข้ามา การเงินจะหมุนเวียนดีขึ้นนะคะ แล้วก็จับจ่ายใช้สอยได้สบายมือขึ้นในวันนี้ก็ถือว่าใครจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินนี่ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้มาดูใบถัดไปค่ะ ใบที่ 3 นะคะ จะเปิดให้ 5 ใบนะว้าว Judgment นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังก็แล้วกัน Judgment หรือคุณรอคอยข่าวสารสิ่งใดอยู่เกี่ยวเรื่องการเงินนะคะ พี่หมอเห็นพลังงานว่าวันนี้ได้รับข่าวดีนะ แม้แต่การพูดคุยตกลงเจรจาอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องการเงินวันนี้สำเร็จนะคะ มาดูใบถัดไปค่ะ เอาใบนี้ก็แล้วกันเนาะนี่โอเค ใบที่ 4 ค่ะ ว้าวไพ่ราชานะคะ แปลว่าคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือจะกำลังจะแก้ไขปัญหาเรื่องใดอยู่นะคะ ความรักบอกเลยว่าวันนี้ว้าวแล้วก็ดีกับคุณมากๆ คุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ตอนนี้มาดูใบสุดท้ายนะคะ คือไพ่ใบที่ 5 นะคะ เอาใบไหนดี ใบนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่เห็นแวบๆใบที่ 5ปุ๊บค่ะ ใบที่ 5 ว้าวความรักวันนี้ความรักดีค่ะ ตกลงเจรจาอะไรกับแฟนไว้สมหวังนะคะ แฟนจะตอบรับในข้อตกลงหรือข้อเสนอของคุณนะคะ วันนี้ก็อาจจะมีข่าวดี มีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณทั้งความรัก ทั้งเรื่องการเงินนะคะ พี่หมอเห็นพลังงานวันนี้เป็นความอบอุ่นเรื่องความรักโดดเด่น แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินคือจะผ่านไปได้ หรือบางคนพยายามตกลงเจรจาพูดคุยต่อรองอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องการเงินเนี่ยพี่หมอเห็นพลังงานว่าสำเร็จนะคะ แล้วก็ความรักก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาและเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้นะคะ รู้สึกว่าชอบพลังงานของไพ่ชุดนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์ว่า รับคำทำนายนี้นะคะ ก็ขอให้พลังงานของไพ่ชุดนี้ส่งผลถึงคุณและมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับทุกๆท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่หมอก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนสวัสดียามเช้าขอให้โชคดีค่ะ